ละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า เค แล้วก็หมวดหมู่ที่เขาแยกออกมาให้ก็ดูโคตรง่ายเลยโอ้โหแต่ละสีแต่ละฟังก์ชันการจับเห็นจากไกลๆเล็กๆ หรือจะมืดๆนี่ก็ยังแยกได้ เดี๋ยวนี้เขาฉลาดขึ้นเยอะเลย มันตรวจจับไม่ได้แล้วเขาก็จะหมุนกลับไปยัง position แรก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ในที่สุดก็มาถึงสำหรับกล้อง สอง เลนส์จากทางเสี่ยวมี่ อันนี้เป็นตัวแรกเลยนะ เอ๊ะ ตัวที่ สอง สิ รุ่นแรกเนี่ยเป็น ซี สามร้อย นะ ตัวนี้ ซี ห้าร้อย Dual เพิ่มความชัดแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ อีกเพียบเลย ใครยังไม่เคยใช้กล้อง สอง เลนส์เนี่ย เมื่อก่อนเราก็เอ๊ะ มันจะมี สอง เลนส์ไปทำไมเนี่ยเมื่อมันติดตั้งอยู่ที่เดียวอยู่แล้ว แล้วมันก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมกล้องตัวหนึ่งเนี่ย แต่พอมาได้ลองใช้ โอ้โห ฟังก์ชันเขาเยอะมากๆ แล้วมันสามารถลิงก์คู่กันได้ด้วย มีตัวเดียวนี้มองรอบบ้านได้เลย ถ้าลองออกไปตามสี่แยกไฟแดงบ้านเรานี่ โอ้โห เสาตัวหนึ่งกล้องมันสี่ตัว แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับผม ประหยัดพื้นที่ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ แถมตัวนี้โคตรฉลาดเลยอัปเกรดฟังก์ชัน เอ ไอ มาเพียบ แล้วต่างจากรุ่น ซี สามร้อย ยังไงราคาถูกลงนิดหน่อย เลือกตัวไหนดีใช่ไหมก่อนอื่นมาดูไฮไลท์หน้ากล่องก่อนเลยดีกว่า รองรับ Google แล้วก็ Amazon Alexa ด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เป็น Automation ให้ตัวกล้องจับการเคลื่อนไหว แล้วก็เอาอุปกรณ์อื่นๆทำงานเนี่ยได้เลย หรือว่าใครมีหน้าจอ Google หรือ Smart ที วี ก็สามารถสกรีนหรือว่า cast ไปดูยังอุปกรณ์ Smart Home ได้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันข้างกล่อง โอ้โห list มายาวเป็นหางว่าวสองข้างนี่ไม่เหมือนกันอีก จัดเต็มมากๆตัวนี้ แต่ก่อนอื่นดูของในกล่องกันหน่อยดีกว่าครับผมตัวกล้องสติกเกอร์เอาไว้เป็นไกด์ในการเจาะพุกสกรูคู่มือใบ warranty การใช้งาน แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นตัวฐานนั่นเอง รอบนี้จะห้อยหัววางไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยตัวเดียวคือรับจบ ตัวฐานเนี่ยเขาดีไซน์มาแบบใหม่แล้วนะ ว่าหมุนปุ๊บมันก็จะสามารถทำเป็นแบบองศาคล้ายๆ เก้าสิบ องศาได้เลยนะ ใครสายห้อยหัวหรือว่าชอบติดกับเพดานใช่ไหมคืออย่างนี้จะเห็นรอบๆเลย ดูเหมือนเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าช่วยเพิ่มมุมมองได้เยอะมาก อย่างที่ สองไฮไลท์เลยมี สอง กล้องมันช่วยอะไรทำงานแยกกันหรือเปล่า แน่นอนของเสี่ยวมี่ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนี่จะเป็นอีกไฮไลท์เขาเลยจะเป็น linkage view นั่นเอง คือกล้องตัวล่างเนี่ยเขาจะ fix ส่วนกล้องตัวบนเนี่ยเกือบ สามร้อยหกสิบ องศา คือหมุนได้รอบตัว มาดูของจริงกันเลยดีกว่านี่เราก็ติดตั้งไว้ตรงมุมเสานะ ดูเห็นทางบ้านเลย สังเกตดูดีจะเห็นว่ามีกรอบสี่เหลี่ยมที่มันกระพริบกระพริบ blink อยู่ใช่ไหมอยากจะดูใกล้ๆก็แค่เนี่ยเอานิ้วไปแตะค้างไว้ นี่จะเห็นแล้วนะว่ามีไอคอน linkage มาอยู่ แล้วก็ตัวที่เป็นพาโนรามาเนี่ยจะหมุนมาตรงที่เราแตะอัตโนมัติเลยครับผมดูแถมเป็นกล้องซูมด้วย แล้วโคตรชัดใช้งานง่ายมากๆ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็น human tracking เนี่ย ตัวกล้องเขาจะหมุนกลับให้อัตโนมัติเลยนะโคตรดี คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเจอคนใช่ไหมมันหมุนตามเสร็จแล้วมันจะค้างไว้ตรงนั้นเลย โอ้โห จบเลย เราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันนั้นเนาะ แล้วมันไม่ได้กลับไปที่เดิมเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือเวลาหมุนเจอคนหรือว่ามันหมุนตาม tracking สัตว์เลี้ยงหรือ motion ต่างๆเนี่ย เวลามันตรวจจับไม่ได้แล้วเขาก็จะหมุนกลับไปยัง position แรกก่อนจะตรวจจับให้อัตโนมัติเลยนะ ตรงนี้ดีมากๆ เราก็สามารถไปยัง preset ได้นะครับผม อ่าเราตั้งเอาไว้ kitchen ตรงนี้ preset เนี่ยสามารถตั้งได้ ห้าฉากอันนี้ก็มีตรงทีวี มีตรงบันได แล้วก็มีห้องครัวนั่นเอง หรือว่าจะหมุน manual ก็ทำได้ง่ายๆอยู่แล้วนะก็จะมีวงล้อตามเคยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยตามนิ้วเลยนะครับผมกดตรงไหนไปตรงนั้น อันนี้จะเป็นอีกไฮไลท์หรือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างหลักๆ เลยเวลาจะซื้อกล้องวงจรปิดจะต้องรองรับ ห้าจี นะก็เรื่องความปลอดภัยเนาะเราอยากจะดูตอนไหนนะไม่ต้องได้ดูตอนนั้นเลย ซึ่งตัวนี้ก็รองรับ ห้าจี ลื่นไหล ทั้งคู่เนี่ยสเปคเดียวกันนะ ในส่วนของความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าเค แล้วก็ตัวกล้อง physical เนี่ยเป็น สี่ ล้านเมกะพิกเซล แค่ตัวที่มันเป็น gimbal หรือที่มันหมุนได้เนี่ยมันจะซูมกว่าเท่านั้นเอง จะใช้ฟังก์ชันเมื่อกี้ก็อย่าลืมมาเปิดนะ ตัวจุด สาม จุดเลย แล้วก็อันแรกสุดนะ Camera Setting แล้วก็เกือบล่างสุดเนาะ Dual Lens Linkage View แล้วก็มากดเปิดฟังก์ชันนี้ได้ง่ายๆเลย แค่นี้กล้องมันก็จะทำงานคู่กันอยู่แล้วนะ ความดีงามเวลาที่มันใช้คู่กันเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่ากล้องที่เป็นเลนส์ fix มันตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ ถึงแม้ว่าเลนส์หมุนด้านบนเนี่ยมันจะไม่ตรวจจับอะไรเลยนะ มันก็จะหมุนมาแล้วก็ tracking ตามการเคลื่อนไหวที่เลนส์ fix เนี่ยจับได้ แล้วเราจะเห็นชัดขึ้นนะ เพราะมันเป็นเลนส์ซูม tracking ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะไม่เจออะไร แล้วก็จะหมุนกลับไปที่เดิม มันใช้งานคู่กันได้ราบรื่นมากๆ แล้วมันต่างจากรุ่น สามร้อย ที่ราคาถูกกว่านี้ประมาณสัก สามร้อย บาทยังไงว่าตัวเนี้ยจะดูกลางคืนได้ดียิ่งขึ้น F จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เพิ่มอินฟราเรดมาถึง หก ดวง ปกติเขาก็จะมีแค่ดวง สอง ดวงใช่ไหม แล้วตัวอินฟราเรดเนี่ยก็ปรับปรุงมาใหม่ไม่แยงตา หรือว่ามองตอนกลางคืนเนี่ยไม่เห็นทำให้ดูภาพขาวดำเหมือนภาพสีจางๆอ่อนๆเลย แล้วก็ชัดมากๆ
ในวิดีโอนี่คือตีหนึ่งนะภาพอย่างมืดดูในกล้องเหมือนปกติเลยใช่ไหมแค่ภาพไม่มีสีเท่านั้นเอง แล้วที่เขาหมุนมาเองตอนทีแรกก็จะเป็นฟังก์ชัน linkage นั่นเอง เวลาเจอ motion หรือเจอคนก็จะหันมาซูมให้เลย
อีกอย่างที่อัปเกรดขึ้นมาก็จะเป็นลำโพงนั่นเอง เมื่อก่อนเวลาจะคุยสนทนาจะต้องไปอยู่หน้ากล้อง หรือว่าต้องไปพูดใกล้ๆ เนื่องจากไมค์รับเสียงน้อยๆที่ติดอยู่ข้างล่างตัวกล้องกับลำโพงจิ๋วๆใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่กับตัวนี้นะ ขนาดเรานี่โอ้โห ดูจากกล้องก็รู้ว่าห่างกันพอสมควรนะ ตามสเปคเลยเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า เมตร คุยได้ชัดแจ๋วสนทนาคุยแบบลื่นไหลได้เลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็เกิน ห้า เมตรไปนิดหน่อย ปกติแล้วบางทีมันจะค่อนข้าง delay นะ แต่ว่าตัวนี้ real time มากๆ อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากลำโพงนะ
อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากลำโพงนะ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหล test
ฮัลโหล test อยู่ไกลเกินห้าเมตรแล้วนะ เป็นไงเสียงโคตรดังเลยเนี่ย เรายังได้ยินเลยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงกล้อง Xiaomi C ห้าร้อย Duo นะ แล้วก็ใช้กับ ห้าจี นี่เสียงลื่นมากๆ
แล้วนี่ก็เป็นลำโพงที่อัปเกรดขึ้นมานะ แล้วก็ข้อแตกต่างสุดท้ายคือตัว ซี สามร้อย มันจะชาร์จที่ สองเค ส่วนตัว ซี ห้าร้อย เนี่ยจะชาร์จที่ สองจุดห้าเค ทั้งคู่เลย ทั้งคู่เนี่ยชอบมากๆรองรับ ห้าจี คือได้ maximum resolution อยู่แล้วนี่นะ ก็จะเห็นแบบ real time เลยนะครับผมมีคนไปล้างมือล้างจานอยู่ตรงนี้อ่าส่วนฟังก์ชัน เอ ไอ อันอื่นๆเนี่ยก็มาหมดเลยนะ เดี๋ยวขอมาดูกันหน่อย เอ ไอ Setting ไม่ว่าจะเป็นการจับการเคลื่อนไหว หรือว่าจะแยกเป็นคนมาเลยก็ทำได้แถมรอบนี้โคตรฉลาดไม่เจอปนกันมั่วแล้วนะ เห็นจากไกลๆเล็กๆ หรือว่าจะมืดๆนี่ก็ยังแยกได้ เดี๋ยวนี้เขาฉลาดขึ้นเยอะเลยของ Xiaomi ก็โอ้โหทำรถยนต์รถไฟฟ้ามี เอ ไอ กับแค่กล้องวงจรปิด แต่เสียดายไม่ได้อัปเกรดมาให้รุ่นเก่าๆ มาต่อกันก็จะเป็น Virtual Fence Car Detection Pet Detection Image Detection แล้วก็ตัว Area Detection Virtual อันที่ สอง จะเป็นสีม่วงๆเนาะแล้วก็มาตีกรอบแล้วก็โยงเองได้ง่าย ๆเลยนะครับผมตรงนี้ มันจะต่างกับสีน้ำเงินอันซ้ายสุดเดี๋ยวไปดูกันนะ จะให้เขาโชว์มาใน footage ก็ได้หรือไม่โชว์ก็ได้ แต่เราชอบอะไรที่มันแบบโชว์มาเยอะๆดูล้ำดี เราเปิดทุกฟังก์ชันอยู่แล้วเสียงเด็กร้องไห้ ตรวจจับสัตว์เลี้ยงนะครับผมสำหรับทาสแมวแล้วก็จะมี image detection เผื่อใครยกเขายกกล้อง แล้วก็เอาอะไรมาปิดบังตรงนี้จับได้เหมือนกัน แล้วก็ area detection ตรงนี้มันต่างจาก virtual fence ยังไง คือตัวเนี้ยจะเป็นอันหลักนะครับผมตัวสีน้ำเงินด้านซ้ายสุดเนี่ยคือเราไม่ได้เปิดฟังก์ชันนี้มาเนาะคืออะไรที่มันอยู่ข้างนอกตัวที่เป็น area detection เนี่ยเขาจะไม่ตรวจจับหรือไม่แจ้งเตือนมานั่นเองเนาะเผื่อใครอยากจะได้อะไรที่สำคัญสำคัญจริงๆอ่ะแค่ประตูรั้วหน้าบ้านคนเปิดเข้ามาอย่างเงี้ยก็เสร็จได้แต่เรานี่เอาทุกอย่างนะครับผม
Okay.
เวลาจะดูย้อนหลังเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเอากล้อง fix กล้อง gimbal หรือว่าจะเอาทั้งคู่ แล้วก็หมวดหมู่ที่เขาแยกออกมาให้ก็ดูโคตรง่ายเลยโอ้โหแต่ละสีแต่ละฟังก์ชันการจับแต่บ้านเราไม่มีสีเขียวหรือไม่มีหมาแมวให้จับเท่าไหร่เราก็ดูไทม์ไลน์จะดูย้อนหลังก็ง่ายมากๆมันก็จะมีทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยจะเป็นแต่ละกล้องนั่นเองนี่เจอคนอ่ะมันก็จะหมุนมาให้อัตโนมัติเลยนะครับผมนี่ตอนทดลองกล้องเนาะหรือว่าจะมาโหลดดู
Okay.
all playback video ดูทั้งกล้องบนกล้องล่างอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ง่ายๆอยู่แล้วของ Xiaomi ก็แยกมาเป็นรายละชั่วโมงเลยนะผมสี่โมงทั้งกล้องบนกล้องล่าง ส่วนที่เขาอัปเกรดระบบความปลอดภัยมา เอ็ม เจ เอ วัน Security Chip เนี่ยป้องกันการเจาะเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัย ไม่รู้จะ test ยังไงเหมือนกัน โอเคไว้ว่าเดี๋ยวนี้เขาล้ำมากๆ ฟังก์ชัน เอ ไอ จัดเต็มแถมเพิ่มราคามานิดเดียวจาก หนึ่ง เลนส์คือซื้ออันนี้คุ้มกว่าเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้แนะนำเป็นกล้อง ห้าจี แล้วนะ สมัยทำ smart home แรกๆ กว่าจะดูได้หมุนจนถึงบ้านยังไม่ได้ดูเลย ตัวนี้คมชัดลื่นไหลใช้งานง่าย แถมฟังก์ชัน เอ ไอ ฉลาดขึ้นเยอะ ในส่วนของราคากันหน่อยดีกว่า ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ปลายๆเท่านั้นเอง ใครอยากจะได้กล้องสวยๆ ดูล้ำๆติดในบ้าน เลนส์ชัดทั้งคู่แถม เอ ไอ ฟังก์ชันก็ฉลาดขึ้นด้วย โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย